ขอกราบสวัสดีมิตรรักแฟน อาร์ โอ วี ทุกท่านนะครับ พบกับผมเจ้าทุยซิ่ง ห้าห้าห้า นะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม rov นะครับ แต่ไม่ได้มาเล่นนะครับ อ่า แล้ววันนี้หลังจากที่เราไม่ได้เข้าร้านค้ามานาน จะมาดู skin ครับ อ่า skin ของฮีโร่แต่ละตัวนะครับ ว่ามันเท่ขนาดไหน ขอเข้าไปดูเลยแล้วกันนะครับ
Sit back and watch the fireworks.
อ่า ไวโอ โอ้ เท่เท่เท่ ไอ้ยะ เออ เท่ว่ะ อ่ะ เดี๋ยวขอตรวจเช็คเลยนะครับ เดี๋ยว อ่า อยู่ไหนวะน่ะ เดี๋ยว อยู่ไหนอะ เฮ้ย เฮ้ย ไปเข้าตรงนี้เลย อ่ะ มีส่วนลดอยู่ เข้าได้ <laughs> อ่ะ โอเคครับ อันนี้ดู skin นะครับ เออ ว่ะ แต่ละตัว อ่า ขอดู skill อีโวแล้วกันนะครับ ของใครวะเนี่ย บัตเตอร์ไฟ เอ้ย วูของล่างนี้ โอ้ย อย่างกับเด็กกระโปรง ไอ้ยะ มาจากการ์ตูนเรื่องอะไรวะน่ะ ถูกด้วย อื้อหือ อื้อหือ ความเท่ ความเท่ เฮ้ย อืม เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูบัตเตอร์ไฟกัน ไอ้ยะ โอ้ ทันสมัยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูแท้ง อ่า สนใจตัวไหนเป็นพิเศษ ตัวอะไรวะเนี่ย อ๋อ ไอ้กันดั้ม กันดั้ม โอ้ ผมก็ไม่ได้เข้ามาดูนานเหมือนกัน อืม เท่ใช้ได้ มอลล็อก อืม อ่า skin มอลล็อก เท่ทุกตัวเลย แวมไพร์ แวมไพร์ ตัวต่อไป อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม อยากเห็นตัวไหน เอ้ย ดูตัวนี้ดิ
Justice reigns supreme.
อืม แทง แทง สวยสวย อ่า เอา skin พอทุกสนใจนะครับ ไม่ได้เอาทุกตัว โอ้ อาราม อารามก็เยอะ อืม skin อารามก็เท่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ
Hey, you miss me?
ไอ้ยะ บูลด็อก บูลด็อก บูลด็อกร้องเพลง นี่
Call of the Wild.
อันนี้เป็นหมี อ่า ใช้ได้ ใช้ได้ สวย สวย
Hey, you miss me?
อันนี้เป็นจิ้งจอกเงา เท่เท่ ก็เดี๋ยวไปดู fighter นะครับ อ่า fighter มี ลิโป้ ลูบู ลูบู เป็นบิด จ้า อิจิโกะ ร่างอาโฮโลด้วยนะ จ้า อะไรมันจะเท่ขนาดนั้น เดี๋ยวเดี๋ยวขอรูบูดูบูมีกี่ตัวเนี่ย ไอ้ยะ ไอ้ยะ
My weapon.
อ่า มอลล็อกไปแล้ว เดี๋ยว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  อ่าโอเมนโอเมน โอเมนนี้น่าจะเป็นร่างเก่านะถ้าจำไม่ผิด จำได้จำได้ ก่อนที่จะเลิกเล่น ไปสักพักใหญ่ๆ อืมเท่เท่ ร่างนี้เท่ดี เทพสามตา นี่ร่างอะไรวะนะร่างหุ่นยนต์ เนี่ย อะไรจะเท่ปานนั้น อืม ใครมีเงินก็เติมมานะครับอันนี้ร่างปีศาจ โธ่ เท่เท่อันนี้ร่างเท่อันต่อไป โจรสลัด อืมโอเมนถือว่าร่างเท่เยอะนะครับ ร่างโครงกระดูก มีกีตาร์ไขว้หลังด้วย อืมเอาตัวอะไรต่อ บัตเตอร์ไฟร่างดาร์กวอริเออร์
My training is almost complete.
โซ่ ผมชอบร่างนี้ นี่ คู่รักด้วย อ่าซูเปอร์แมนไม่ดู อาลิ ใครวะเนี่ยอ๋อ เดี๋ยวเราขอดู พันสอง
残酷の
ตาย
これは神のご加護でもあり、
ชะ ใครวะเนี่ยลิกิ
呪いでもある。
โอ้บางตัวละครผมไม่ค่อยรู้จักชื่อนะครับ อืม สมุไร จะว่าสมุไรก็ไม่ ไม่เต็มร้อย สมุไรทันสมัย อ่า เฟลาติโน ไอชิฟ ไอตัวนี้ อ๋อ อ่ะหอกยังคอนเซปต์หอกเหมือนเดิม อ่า โอ้ร่างเท่เท่ ไฟเตอร์ร่างเยอะ มอทอสร่างนี้ก็สวยนะครับ นี่มอทอสมอทอส ชอ ทอ ลุงลุงบึกลุงบึก <laughs> อ่า อ่ามอทอสร่างนี้ก็ร่าง เยอะเหมือนกันนะเนี่ยมอทอส หุ่นยนต์เยอะจังวะ ต้อง บอกเลยว่าผมไม่มี เพราะผมไม่ได้เติม อืม อ่าอ่าอ่าเฮ้ยเฟลาติโน ไอ้ยะ นักรบเซเว่น
僕の名前は諸星弾。
อุลตร้าแมนเซเว่น
ウルトラマン。
ไอ้สัส อะไรวะเนี่ย อืมโอเมนร่างนี้ดูไปแล้ว อ่ะไปดู assassin ดีกว่าครับ คิวเลน คิวเลนมูลาดมูลาดล่างนี้เหรอเบคุยะ
五艇十三隊六番隊隊長
บังไค เซมบงซากุระ
朽木白哉。
จะเท่ไปไหน อืม อ่าร่างเบคุยะนะครับ ร่างเซมบง อ่า มิลาดไปแล้ว ตัวไหนอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนึกก่อน เฮ้ย มาไงวะ ไอ้แฝงเนี่ยหัวหน้าหน่วย ไอ้ยา เท่เท่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมมีตัวโปรดอยู่นะครับ อ่าเรียว มี เท่เท่ลิง มูลาดล่างปกติ เฮ้ยนาคอสล่างนี้สวย ชอบ นาคอสนี่ถือว่า skin เยอะนะครับ ผมว่านะ skin แจกบ้างนี่เทพสายเทพสายฟ้า มั้งเนี่ยเอาเทพ เทพสายฟ้า เทพพระอาทิตย์เหรอ เทพสุริยัน เทพสายฟ้า เท่เท่เท่ ไอ้ด้วงไอ้ด้วง ไอ้ด้วง มันก็ยังคอนเซ็ปต์ด้วงอยู่ดี ด้วงหุ่นยนต์ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวดูต่อดูต่อมาต่อกันเลย ใครวะ วอลคัน อ๋อ ไอขี่ม้าวอลคัน เออร่างนี้สวยเหมือน พวก เอ่อสามก๊ก เนี่ย มีม้าด้วย สวยสวย อืม ซิต้าสตาร์สตาร์ ผมกำลังเก็บเงินซื้อตัวนี้อยู่นะครับ โกงเวอร์ อะไรจะเก่งขนาดนั้น อ่า ส่วนมากก็จะเป็นร่างหุ่นยนต์นะครับก็ร่างที่พอเออที่มีไซตามะด้วยแลฟแลฟ
Home, country,
อ้าวไม่ใช่ร่างไซตามะอะไรวะเนี่ย
it's all one big battlefield.
กดตัวผิดเลย มีตัวอะไรวะไอ้ยะรอด้วย ไอ้ยะ ได้อยู่ตัวอะไรวะน่ะ ร่างที่คู่กับเบคุยะ
五艇十
เฮ้ยเมื่อกี้จะดูแลฟ อืม นี่ไซตามะ
Let my fists do the talking.
ได้ได้อยู่ได้อยู่ ไปไปเมดเลยดีกว่า อืม เมดไม่มีร่างไหนน่าสนใจเลย อ่ามีโลกิโลกิโลกิ ร่างร่างบาสเกตบอล ไม่ค่อยเท่ อ่า ลิลิน่าลิลิน่าก็ร่างนี้ร่าง
The world down here is so much more entertaining.
จิ้งจอก สวยสวย อืม ใช้ได้ใช้ได้ อืมสวย ไปดูร่างไปดู carry ดีกว่าครับ นี่ carry นี่สวยครับดูเอลซูครับ
For the tribe.
เอลซูเท่ทุกร่างนะครับบอกเลย อืม อืม สไตล์นักรบ มีซีมีนกฟินิกซ์ นี่ร่างเอลซูอีกร่างนึงครับ ผมชอบร่างนี้ครับแต่มีปัญญาเติม <coughs> จ้อง
The spirits of my ancestors guide me.
เขาคุม พี่สวย สวยสวย อ่า มีอะไรน่าสนใจบ้าง ไม่มีละ เอ๊ะเดี๋ยว อ๋อ carry เอลซู อืม อืมเนี่ยเทลเทลร่างหุ่นยนต์นี่ อ่ะผมเคยเห็นอยู่ เทลอนาถเยอะนะครับเนี่ยกี่ร่างเนี่ย หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ด ฮายาเตะฮายาเตะ ไอ้ฮายาเตะตัวนี้สวย
Show you the ways of the ninja.
นี่ นี่ ใส่หน้ากากเหมาะสมกับเป็นนินจามากครับ อ่ะไปดู support ดีกว่า support อะไรที่น่าสนใจ support support ใครวะเนี่ยตัวอะไรวะเนี่ย
Grow up, grow strong.
ไอ้วัว วัวเหรอ น่าจะวัวนะครับถ้าจำไม่ผิด ภาษาอังกฤษเขาไม่เก่งด้วย ซินแนล
The apostates will submit to the sword.
อืมร่างนี้สวย
This world will be purged.
ชอบร่างนี้ มากกว่านะครับ หนึ่ง อ่า บอดัมบอดัมร่างนี้ก็สวยนะครับ ไฟ
Stamp them out.
ยังเท่ โอเคดูบาดำลังนี้ดิ อื
My vigil shall never be broken.
ม นั่งเซนทอร์ รู้สึก ตายยกเหมือนกัน โอเคครับ ก็วันนี้ไม่ได้มาเล่นนะครับ มาดู skin เฉยๆนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ดูไม่ได้ดูมานานมาก เพราะว่าไม่รู้ดูไปแล้วก็เดี๋ยวเกิดกิเลสนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ กับช่องเจ้าทุยซิ่ง ฮ่าฮ่าฮ่านะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ